สวัสดีค่ะ พบกับธรรมใจวาไรตี้นะคะ บาย แหลมเจี๊ยบนะคะ คนเดิม สำหรับวันนี้อะค่ะ ก็ เอ่อ มาทำคลิปนะ อยู่ที่บรรยากาศที่คุ้นเคยบรรยากาศเดิมที่ทำให้เราย้อนนะคะ นึกถึงอารมณ์ช่วงหนึ่งนะคะ ที่ ที่มีความสุขและความสงบอะค่ะ ก็คือเป็น เป็นบ้านนะคะ ที่เราอยู่อาศัยเป็นบ้านพ่อบ้านแม่นะคะ ที่กลับมาทีไรก็ได้สัมผัสได้รับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกนี้ทุกครั้งนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเวลาที่ เอ่อ เรารู้สึกว่าไม่สบายกายนะคะ เรารู้สึกว่าเราเจ็บปวด เจ็บป่วยทั้งร่างกาย หรือว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าไม่ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เนื่องจากว่า อ่า ที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอกับสถานการณ์หลายๆรูปแบบนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเคยจดจ่ออยู่กับการทำงาน เคยคิดฝันนึกถึงเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะคะ แล้วผ่านอะไรมาต่างๆมากมายนะคะ มันทำให้กลับมาแล้วมัน มันมานึก มันมารู้สึกว่าแท้จริงแล้วเราไม่ต้องวิ่งตามหาอะไรเลย เราไม่ต้องมองหา หรือค้นหาอะไรที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แค่เราอยู่นิ่งๆ เราอยู่กับความสงบ เราอยู่กับลมหายใจตัวเอง เราอยู่กับตัวเอง เราก็รู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้น และรู้สึกว่าเรามีในทุกๆสิ่ง เรามีในทุกๆอย่าง ที่เรา เราเคยพยายามวิ่งหาค้นหามันมาตลอด แต่เราพบเจอตอนที่ว่าเราอยู่นิ่งสงบและเป็นสมาธิ เพราะการมีทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตาม มีคนรัก มีงานทำที่ดี มีเงิน ทุกอย่างทำให้เราหนัก ทำให้เราต้องแบกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้มันหนักใจ ทำให้มันรู้สึกว่ามันต้องคิดอะ มันต้องใช้สมองตลอดเวลานะคะ อันนี้เราพูดถึงแบบ ง่ายๆ เบสิก เบสิก ในชีวิตเลยนะคะ เราไม่พูดถึงว่าคนที่มีปัญหา คนที่มีภาระหนี้สิน คนที่มี เอ่อ เรื่องราวที่มันยุ่งเหยิงกวนใจอะนะคะ เราไม่พูดถึง แล้วขนาดถ้าเราไม่พูดถึงเนี่ย แล้วคนที่มีอะเขาจะหนักหนาสาหัสขนาดไหน อันเนี้ยนะคะ เจี๊ยบเข้าใจ แล้วก็เห็นใจคนที่เขามีปัญหาทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาคู่ เอ่อ ปัญหาคู่ครอง ปัญหาเพื่อนร่วมงาน ปัญหา เอ่อ หนี้สิน ปัญหาคดีความนะคะ อะไรต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น ถ้าใครมีปัญหานะคะ สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น มันกำลังตั้งอยู่ สิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ปัญหาด้านต่างๆ <coughs> นะ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันเฟลอะ มันรู้สึกว่ามันล้มเหลว เจี๊ยบอยากให้กำลังใจทุกคนนะคะ อยากให้กำลังใจ เพราะว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ คุณคนเดียวบนโลกใบนี้นะคะ แม้แต่ตัวเจี๊ยบเองเนี่ยนะคะ มี มี อ่า ภาระ มีปัญหานะ ที่ ที่เราจะต้อง จะต้องจัดการ จะต้องรับผิดชอบเหมือนกัน แต่ เราก็ไม่ถือว่ามันหนักหนาสาหัสอะไร เพราะทุกวันนี้เราก็พยายาม เอ่อ ทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุด นะคะ หรือแม้กระทั่งเรารู้สึกว่าเราว่างเปล่า เราไม่ทำอะไร เราไม่ได้แบบดิ้นรนหางาน ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไร เราก็ยังต้องแบกอะไรบางสิ่งบางอย่าง แบกความคิด ต้องใช้สมอง เอ่อ บริหารจัดการตัวเอง ทุกอย่างอ่ะ คือมันต้อง ต้องใช้สมองหมด มันต้องใช้ความคิด แต่ดังนั้นเนี่ย มันเลยทำให้เราแบบ ต้องเข้าไปยึดติด กับสิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่เราพยายาม จะจัดการมัน สิ่งที่เราพยายามจะ ทำให้มันดีขึ้น นะคะ หรือพยายามจะมีความสุขให้ได้อะนะ พยายาม จะให้ชีวิต เป็นไปตามที่เราพอใจ ดังนั้นคือมันอดไม่ได้ที่เราเนี่ยจะเข้าไปยึด ให้สิ่งสิ่งนั้นอะ มันอยู่กับเรา มันเป็นของเรา นะคะ พอกลับมากัด พอกลับมาบรรยากาศที่มัน มันอบอุ่นน่ะ คืออยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่า คือเราเป็นอิสระ จากทุกสิ่งอย่าง มันทำให้เราเกิด นะคะ เกิดประสบการณ์ที่ ที่เตือนใจตัวเอง ว่า ให้ยอมรับความจริงทุกอย่างเลยนะตรงเนี้ย คือ แม้กระทั่งนอนเยอะ นอนเยอะเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ บางทีนอนกลางวัน นอน เหมือนแบบมันทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าหนักหัว หนัก หนักตื้อ หรือว่ารู้สึกว่าตึงๆที่หัว รู้สึกว่าบางทีนอนทับเส้น ตึงคอบ่าไหล่ อย่างเงี้ย มันก็เป็นความทุกข์นะ เป็นความทุกข์ของ ของคนบางคน บางคนเขาไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาหนี้สิน ไม่ได้ทะเลาะกับใคร แต่เขาเนี่ย ตื่นขึ้นมาเนี่ย ชาแขนขาปวดเมื่อย เขาก็เป็นทุกข์นะคะ อ่ะ อันเนี้ยคือมันไม่มีอะไรที่จะสามารถช่วยเราได้ดีเท่ากับการที่ยอมรับความจริง หรือว่าอยู่กับความเจ็บปวดนั้นน่ะ จนเรากลายเป็นความชิน เจี๊ยบอะค่ะ เป็นไมเกรน เป็นไมเกรนจน เอ่อ เมื่อก่อนต้องกินยาตลอด ไม่กินคือไม่ได้ไม่หาย แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย พอเราเริ่มฝึกสมาธิ เริ่มแบบฝึกลมหายใจเนาะ อาจารย์ก็ เอ่อ เน้นให้เราเนี่ยนะคะ รักษาตัวเองนะคะ ด้วยวิธีการดูลมหายใจก็คืออานาปานสตินั่นแหละค่ะ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความเจ็บปวด ถ้ามันเจ็บปวดตรงไหนตึงตรงไหน ก็ปล่อยให้มันรู้ไป รู้ไปแบบนั้น ให้รู้สึกไปแบบนั้น แล้วพอเรารู้เนี่ย พอเรารู้ปุ๊บเนี่ย เข้าไปรู้ เข้าไปเป็น คือเข้าไปเป็นความเจ็บปวดตรงนั้นอะ มันก็หายอะ จากที่ปวดปวดตึงๆ อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่าง คือมันเย็นชาไปหมดทั้งร่างกาย นะ มันเย็นพอเรามีสมาธินานๆนะ ตั้งมั่นนานๆ อยู่กับเนี่ย ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งหมด ทุกอย่างคือมัน มันอิสระ มันไม่มีแบบ เส้น ไม่มีขีด ไม่มีอะไร คือแบบมัน มัน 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 มันเหนือ มันอยู่เหนือ โลก อยู่เหนือกาลเวลาใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น อันเนี้ยคือเป็นสภาวะที่แบบอธิบาย ให้คนที่เขาไม่เคยอยู่ในสภาวะนี้ก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครเคยฝึกสมาธิมา หรือ หรือ หรือเคยนั่งนิ่งๆนานๆเนี่ย แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เหมือนร่างกายมันหายไปเลยอะ คือมันไม่มีอะไร คือมีแต่การรับรู้อย่างเดียวว่า มีแต่เห็น มีแต่อะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างๆ อยู่ที่อะไรผ่านตา อ่า ต้นไม้พลิ้วไหว คือรู้หมด แต่ว่าเรารู้สึกว่าร่างกายไม่มี ถ้าใครฝึกนั่งสมาธิเงียบๆสงบอยู่คนเดียวแบบเนี้ยนะคะ ก็จะเข้าใจเหมือนกัน ค่ะ จริงๆแล้ว เจี๊ยบไม่รู้จะอธิบายอะไร ใน ใน ในสภาวะที่แบบ มัน มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วอะ <laughs> นะคะ มันเป็นธรรมชาติที่สุขสงบ เป็นธรรมชาติที่ อ่า พึ่งพาอาศัยกันนะ ไม่ได้แบบมีการเบียดเบียนใดๆเกิดขึ้น นะคะ มันไม่มีการเบียดเบียน ธรรมชาติไม่ได้เบียดเบียนอะไรเราเลย ถูกไหมคะ มนุษย์ มีแต่มนุษย์กันเองอะนะคะ ที่แบบพยายามแย่งแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันน่ะนะ มีแต่มนุษย์กันเองอะที่แบบพยายามจะยึดครองทุกสิ่งทุกอย่างไว้เป็นของตัวเองหมด แล้วพอไม่ได้ก็เกิดความไม่พอใจนะคะ เกิดการที่แบบว่า เอ่อ เบียดเบียนกัน นะคะ มนุษย์เนี่ย เป็น เป็นอะไรที่ คือ คืออยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ ยากมาก คือ คือให้อยู่แบบธรรมชาติแบบสงบสงบอะ แบบร่มเย็นเป็นสุขอะนะ ทำได้ยากมาก แต่มันไม่ มันก็ไม่ได้ยากจนแบบทำไม่ได้เลยนะคะ ถ้า ถ้าฝึกมันจะทำได้ เจี๊ยบเคยแบบนั่งคิดเล่นๆนะ ถ้าโลกมนุษย์ไม่มี มีเหลือเราอยู่ อยู่แค่คนเดียวเราจะทำยังไง นะคะ เราจะอยู่ได้ไหม ถ้าเราอยู่คนเดียว มันก็ไม่สนุก ถูกไหมคะ ถ้าอยู่คนเดียวมัน มันบาง บางคนก็อาจจะเหงา บางคนก็เกิดมาทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรทำ ไม่มีการสนทนาพูดคุย ไม่มีการแลกเปลี่ยน ไม่มีการแบบ เออ ช่วยกันทำมาหากิน ไม่มีการแบบ ร่วมกันสร้างอะไร คือมันก็ มัน มันก็ไม่สนุกนะคะ มันก็ไม่ท้าทาย แต่พอมีเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบเหมือนกระตุ้นว่า เฮ้ย เกิดมาต้องแบบ ต้องปลูกต้นไม้ให้มันร่มเย็น ให้บ้านมันมีเงา ให้มีพืชพันธุ์ผักผลไม้รับประทาน เออ ต้องแบบสร้างบ้าน สร้างที่อยู่อาศัย เออ นะคะ มีรถ ก็เป็นพาหนะในการเดินทาง ใครๆก็มีกัน อย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็น ชีวิตก็คือชีวิต ชีวิตก็เป็นไปตามธรรมชาติ แค่นั้นเอง คือ ก็ไม่เห็นจะต้องแบบไปเป็นทุกข์ ไปเป็น ภาระอะไรมากมายนะคะ ก็คืออยู่ไปแบบธรรมชาติ แต่ ถ้าหากว่า เอ่อ มีเขาเรียกว่ามีความอยาก อยากให้มันเขาเรียกว่าท้าทายตัวเองนะคะ แต่ไม่ใช่ทำเพื่อการแข่งขัน ไม่ใช่ทำเพื่อ เพื่ออยากเอาชนะใครนะ เพราะว่าถ้าทำด้วยอารมณ์แบบนั้นอะ คือยิ่งทำมันจะยิ่งเหนื่อยมาก คือถ้าทำเนี่ยทำไปด้วยความแบบสบายๆ ทำด้วยความที่แบบว่า เออ ก็ชีวิตเราทุกวันนี้มันเรียบๆอยู่แล้วอะ เรียบๆอะ สมถะ ถามว่ามันสงบไหม สงบดี ร่มเย็น เป็นสุข อยู่ได้ แต่มัน มันไม่ท้าทาย มันยังไม่ท้าทาย ก็คือเราสามารถ ทำอะไรได้มากกว่านั้น เฮ้ย เราเห็นคนเก่งเยอะเลยอะ คนที่แบบประสบความสำเร็จ คนรวยอะ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย ขายออนไลน์เอ่ย เป็นนักพูด เป็นวิทยากรที่แบบมากความสามารถ เราเห็นว่าเขาทำได้ มันก็เป็นเรื่องท้าทายที่แบบว่า เออ เราน่าลองนี่ มันไม่มีอะไรเสียหาย ในเมื่อทุกวันนี้เรา เรา เราก็ไม่ได้แบบ มีภาระอะไรเยอะแยะ ถ้าเรามีเวลาพอที่จะเรียนรู้ตรงนี้ เพื่อที่จะต่อยอด เผื่อ โอกาสหน้ามันมีอะไรที่ดีๆเข้ามานะคะ พอปุ๊บพอเราเรียนรู้ไว้เนี่ย ปุ๊บเจอโอกาสดีๆเนี่ย เราอะรับไว้เลย เราจะได้รับมันไว้เลยนะคะ ไม่ปฏิเสธอีก เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ด้วยความที่เราไม่รู้ เราก็ปฏิเสธ โอกาสดีๆอะมาเยอะ โอ โอกาสดีๆมันเข้ามาประมาณเป็นร้อยหนละ ที่เราแบบปฏิเสธ ถูกไหมคะในชีวิต แต่ต่อไปเนี้ย คือเราทำใจให้สบายในวันนี้เลยไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าต้องการให้ชีวิตมันท้าทายมากยิ่งขึ้น มีอะไรสนุกสนุก เราก็แค่เรียนรู้ นะคะ เรียน เอ่อ ฝึก เอ่อ วิทยายุทธ ฝึกทักษะอะไรอะเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เรามีความสามารถเตรียมความพร้อม เผื่อว่าโอกาสในวันข้างหน้า หรือใน ในวันเนี้ยที่มันใกล้ๆจะมาถึงอะนะคะ มันเข้ามา เราจะได้โอบรับมันไว้เต็มที่ เพื่อความสุขความสำเร็จนะ สิ่งนี้ก็เจี๊ยบอยากแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเนาะที่กำลังติดตามเนี่ย นะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อยากให้ทุกคนแบบ เออ ไม่ต้องคาดหวังอะไรกับชีวิต นะคะ เพราะเจี๊ยบบอกเลย การมีทุกสิ่งทุกอย่าง หรือความอยากมีมันเป็นทุกข์ ความอยากเป็นทุกข์กว่า แต่การมีทุกอย่างแล้วเข้าไปยึด เข้าไปครองมัน ไม่อยากให้มันสูญเสีย ไม่อยากให้มันแบบ ถูกจากพรากไปจากเรา อันนี้ก็เป็นทุกข์เหมือนกัน นะคะ เป็นทุกข์เท่ากัน ไม่ว่ามนุษย์คนไหนอะนะคะ เจี๊ยบเชื่อว่าต่อให้ฝึก เนี่ยขนาดเจี๊ยบฝึก ฝึกมาขนาดเนี้ย มันก็ยังไม่ ไม่ ไม่ละเว้นอะนะคะ ที่จะแบบ จะต้องมี เอ่อ ความคิด ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจาก จากความคิด การยึด ความดี ยึดความสมบูรณ์แบบ มันไม่มีจริงอะ ความจริงเรา เราสลัดได้ เราปล่อยได้นะ แต่พอเราปล่อยปุ๊บ เราก็มีความสุขไง เราก็มีความแบบ เออ ชีวิตมันก็แค่เนี้ย คือเราไม่รู้วันตาย เราไม่รู้วันตาย เพราะฉะนั้นเราอย่าฝึก อย่าฝึกแบกภาระอะไรไว้ในหัวสมอง อย่าฝึกสะสมอะไรไว้ในจิตมากมาย เอาง่ายๆ เอาสบายๆอ่ะ เท่าที่มีอ่ะ ให้พอใจ ให้ขอบคุณ ให้รู้สึกดี กับสิ่งที่มีในวันนี้ก็เพียงพอ เราไม่รู้วันตาย เผื่อแบบปุ๊บปั๊บ ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบไปในขณะที่เราแบกอ่ะ จิตเราแบกอะไรไว้เยอะแยะมากมายอ่ะ ชาติหน้าไม่รู้เกิดเป็นอะไรนะ นะคะ ก็ขอฝากไว้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนน่ะที่สนใจเรื่องพัฒนาจิตพัฒนาตนเองนะคะ อยากได้ความก้าวหน้า อยากมีความก้าวหน้า นะคะ มีอ่ะมันดี ถ้ามีได้อ่ะมันดี แต่ถ้ามีเพราะอยาก แล้วถ้ามีแล้วไม่ปล่อยวาง มีแล้วแบบยึด อันเนี้ยเป็นทุกข์นะคะ ก็ฝากไว้ให้ทุกคนนะคะ จะได้สบายสบาย ทำทุกอย่างด้วยความสงบร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็เป็นอิสระในวันนี้นะคะ ขอทุกคนมีความสุข แล้วขอให้ได้ประโยชน์กลับไปนะคะ จากคลิปในวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ